สวัสดีค่ะ FC ทุกท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ใจจะพาทุกท่านมารับชมแนวทางลาวสามัคคี วันที่ 29 นะคะ FC ค่ะพฤศจิกายน 2567 นะคะทุกคน วันอย่างนี้พี่น้อง วันศุกร์นะคะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะ ถ้าสมมติว่า FC ไม่ชอบเลยตัวเด่นที่ใจวางไว้ให้ก็ให้พิจารณาเลขเด่นประจำวันได้เผื่อชอบเนาะค่ะ เลขเด่นประจำวันท่านสามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันนะคะ ทุกคนหลังจากที่หลุดมานานเมื่อวานนี้มาเต็มๆนะคะ ทุกคนเลขเด่นประจำวัน เด่นแยกใจหลุดเนาะค่ะ เมื่อวานใจให้8และ7นะคะ FC ขามา405 64มาเลขเด่นประจำวันทั้ง5และ0เลยนะคะ ทุกคน8กับ7หลุดมิดจัดพี่น้องเมื่อวานนี้นะคะ ทุกคนขา เอาก็แล้วแต่ความมักความชอบพี่น้องไปลุ้นต่อนะคะ ทุกคนวันที่29เนาะค่ะ ทุกคนค่ะมีเขาแล้วก็มีหลุดเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าแอดมินเองนะคะ ทุกคนอยากให้เข้าทุกวัน แต่ว่ามันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง เราก็เป็นได้แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ทุกคนค่ะทีนี้นะคะ เรามาดู วันที่29กัน จากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นอยู่ที่เลข8และเลข3นะคะ FC ค่ะ เรามาดูคู่ความน่าจะเป็น8ค่ะ84 80 85 86 3ค่ะ38 34 36 30นะคะ FC ค่ะคู่ตัวเด่นวันนี้อยู่ที่ เอาพี่น้องเจตกขอบนะคะ ทุกคนสักครู่นะคะ เขียนไปเขียนมาแล้วตกขอบพี่น้องขอโทษขออภัยค่ะ ตัวเด่นวันนี้นะคะ FC ค่ะอยู่ที่3และ8นะคะ คู่ที่ใจชอบ1คู่นะคะ พี่น้องเมื่อนี้ใจมัก3663นะคะ ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยสามารถตามใจเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่มักพี่น้องพานได้เลยนะคะ เรามาดูเลขเด่นประจำวันค่ะ เลขเด่นประจำวันศุกร์นะคะ FC ขาอยู่ที่6และเลข1เลขเบิ้ลประจำวันคือ66กับ11นะคะ6กับ1นี้ FC สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวันแล้วแต่ความชอบนะคะ เด่นวันนี้อยู่ที่8และ3เด่นประจำวันอยู่ที่6และ1เป็น86 68 81 18นะคะทุกคน ใจจับให้86นะคะ81 18บ่ได้จับให้ถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะ3ค่ะ36 63 31 3663 ใจจับให้อยู่แต่ว่า3113 ใจบ่ได้จับคู่ให้เนาะค่ะพี่น้อง จับคู่หนึ่งก็เสียดายคู่หนึ่งถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามนะคะ ทุกคนถ้าไม่ชอบก็ผ่าน เด้อพี่น้องเด้อก็แล้วแต่ความมักความชอบเนาะค่ะ ท่านชอบตัวไหนท่านเลือกตัวไหนก็ขอให้ท่านเฮงๆปังๆกันทุกคู่นะคะ FC ขาค่ะสำหรับแนวทางลาวสามัคคีวันที่ 29 พฤศจิกายน 2567 ใจก็ต้องเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชม ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโชคๆมันๆสุขทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ